สวัสดีครับเจอกันอีกแล้ว
คนไทยเราเนี่ยคือมันจะมีความสามัคคี
ถูกต้องพี่ลี
มีความรักใคร่และประเทศไทยของเราเนี่ยมันจะมีประเพณีสงกรานต์ลอยกระทงปีใหม่ เนี่ย
มีหมดเชงแม่งอะไรประเทศไทยหมดเลย
แล้วเวลาเกี่ยวข้าวเพลงเกี่ยวข้าวเพลงฉ่อยเพลงอีแซวเพลงอะไรเงี้ย
ลำตัดอะไรพวกนี้
ประเทศบ้านคุณมีไหม
สิ่งที่คุณเลือกหมดผมมีหมดนะที่ประเทศแอฟริกา
องงงชาองงอย องงง
ชาองงอย
เอ
ชา เอชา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 หน่อยแม่
บมโบลงซาบมบอยอบมโบโลซาบมบอยอภาแบเบริมานานาอุฟุโนอานาวังควางควันจิระมิซาบีวานาควนเสียวังควนบีนานี ควลามีสินาปมบิรันโบเบีย โอเบีย นาลาคาซาบอยเบเว
ทำไมมันเข้ากันได้เลยกับดนตรีบ้านเราอ่ะ
แล้วขอถามหน่อยครับที่แอฟริกานี่มีเพลงโคราชซิ่งไหมครับ
มีทุกเพลงครับ
โอ้โหโคราชซิ่ง
ร้องโคราชเขามี
ตัวผู้ร้องกรอนกรอนตัวเมียร้องกรอนกรอนมาจิกกันในอากาศร้องเกลียวเกลียวใจยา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 
บนซัมบลคิงก็บินเล่นแบนสนบูนีมานเบี้ยวเบา บนซัมบักคิงกบีน้ำโพสลบีน้ำบน
โคราชซิ่งมันมีด้วย
บนเบีย บนเบีย บนเบียบนเบียบนเบีย มีหมดแล้วครับ บ้านผมมีสิครับขอบคุณครับคุณครับ
โอ้ยนอลุงนอลุงฮอดลุงแจ็คจะได้แจ็คจะบอกที่ลองมาขายถั่วนอเข้าดีเชิญนอพี่อุดหนุนบักเน่เชิญนอพี่อุดหนุนบักเน่ยังมองแม่บักไก่ยาได้ไรดีเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
โบบันนี้มาสลกีมาซาบงไม่นี่บาซินนามิคีนาโบบาซิมาลกีนาโบอาบาซาอีงาโบนาโบอาบาซากีนาโบซาโบอาเดนาเดอาเดนาเดอาโบซาโบโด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 
มี
โอกาโลมาลากาโกมาลากาตานาโอ เออนังเออเออนังเออเออนังเออเฮ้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 
เอางี้พวกเราสามคนตกลงจะไปอยู่กับไอ้นู่นหรืออีกไอ้นี่ครับ
ขอโทษทีเถอะ